ครับผม กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีประจำช่วงเช้าของวันที่ 9 นะครับ 9 ตุลา 2567 ครับ มื้อนี้ทางฟาร์มเฮามีงัวแม่ลูกนะครับ มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังอยู่สองโคมนะครับผม เป็นแม่ลูกผู้นะครับ สายงัวไทยพื้นเมืองเฮานะครับผม งัวไทยพื้นเมืองเฮา นี่มีเหลืออยู่สองโคมนะครับ ให้เลือกนะครับผม เข้าโคมแรกก่อนครับ นี่เป็นแม่ลูกผู้นะครับ งัวลูกสองครับ ส่วนสูงแม่อยู่ 125 นะครับผม นี่สดๆครับ เป็นงัวเท่าโบดนะครับ เป็นเท่าเม็ดมะขามนะครับ นี่แม่เพิ่นติดโบดนะครับ ลูกมากกับโอเคนะครับผม ปลายหูดำนะครับ ซ้ำงัวโบดครับ นี่ ขอขาดำนะครับ โบดครบเครื่องเลย โคมนี่ 12,500 บาทครับผม 12,500 บาทนะครับ แม่ลูกผู้นะครับผม บ่ได้ราคาสูงอีหยังนะครับ 12,000 เบิ่งครับ สดๆครับผม ผึ่งว่าลูกสองครับ กินหญ้ากินยุงเก่งครับผม โคมที่สองครับ เป็นแม่ลูกผู้กัน งัวลูกสามนะครับ นี่ลูกชายครับ เบิ่งครับ จ่ายลูกงามครับผม จ่ายลูกงาม งัวไทยเฮา เบิ่งครับ มีลูกได้เป็น 10 ครับผม บ่ต้องห่วง เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าใส่ยุงดีๆครับ นี่ขายแต่ลูกเอานะครับ ผู้ใดอยากได้กำไรดีครับ เป็นลูกผู้ครับ ขุนอ้วนขึ้นมานะครับผม ขายง่ายครับผม งัวผู้ทุกมื้อนี้นะครับ แห่งเป็นผู้ไทย แห่งคนแห่งหาหลายครับผม ราคาบ่หนักนะครับ ครบนี่ 12,000 บาทนะครับ ส่วนสูงแม่อยู่ 122 23 ครับผมนี่ 12,000 บาทเท่านั้นครับ หรือท่านใดอยากยกไปครับผม พิเศษเลยครับ งัวสี่โตครับ จาก 24,500 นะครับ ผมเอานำแค่ 21,500 นะครับ 21,500 ครับผม พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกครับ เก็บเงินหน้าคอกทุกบาทครับผม บ่ได้ขอมัดจงมัดจำให้มันวุ่นวายวุ่นวายยากนะครับ งัวไปฮอดมือท่านแล้ว งัวเข้าคอกเรียบร้อยปลอดภัย ค่อยจกเงินจ่ายครับ ปลอดภัยแท้แน่นอนนะครับ ทั้งงัวทั้งเงินท่านครับผม บ่ได้เห็นโตงัว บ่ได้จ่ายเงินครับ ทางนี้นะครับ เอาสื่อความไว้ใจกับพ่อแม่พี่น้องละครับผม เฮาบ่ได้ขอมัดจำก่อนแม้แต่บาทเดียวครับ ไกลๆ ยังไงโทรมาครับผม 0843211599 เด้อครับ พิกัดของเฮาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อยากยกหรืออยากแยกนะครับ กะราคาอหย่างผมแจ้งไว้ตามที่ในคลิปอย่างละเอียดนะครับผม นี่ ประกันตำหนิให้ทุกตัวครับ ขาถกขาถอน กระดูกส่วงสุดด้วนนะครับ เฮาประกันตำหนิให้ นี่ ได้งัวงามๆ สี่ตัวครับ เป็นได้เลี้ยงครับผม งัวไทยเฮาเลี้ยงง่ายครับ สำหรับคนงบหน่อยครับผม เอาไปเลี้ยงไว้ บ่มีขาดทุนครับ งัวร้อยเนี่ย ลูกใหญ่มาก ขายลูกก่อนก็ได้นะครับ เหลือแม่ไว้ผสม ดีบ่ดีได้ติดท้องไป อันนี้เอาไปลุ้นท้องเอานะครับ เพราะว่าลูกอายุได้ 3-4 เดือนทุกตัวแล้ว งัวฝูงนะครับ บ่แน่อาจทับมาแล้วนะครับผม โทรมาครับ 0843211599 ครับผม สำหรับมื้อนี้มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ